สวัสดีครับนะ อ่ะ วันนี้นะครับนะ จะมาอธิบายนะครับผม ในเรื่องของอ่าแรงพื้นฐานนะครับนะ แรงพื้นฐานในไทเก๊กงานในไทเก๊กคนที่เรียนไทเก๊กทุกคนต้องเคย ผ่านคำพวกนี้มาอยู่แล้ว เพราะถ้าไม่เคยผ่านคำนี้ถือว่าไม่ ไม่ถือว่าไม่รู้จักไทเก๊ก มันเป็น พื้นฐานของการต่อสู้ด้วยไทเก๊กนะฮะ เพราะไทเก๊กส่วนใหญ่คนเรามักจะไปนึกถึงการออกกำลังกายซะมากกว่า เหนื่อยไหมถามจริง
โอ้โหมวยไทยนะครับเหนื่อยก็จบสิครับ ถ้าจบแล้วไม่มีกำลังนี่จบคิดได้ทำไม่ได้จบครับ
เหนื่อยไหม <laughs> เอาละฮะพื้นฐานของคำนะฮะที่มันเป็นไทเก๊กนะฮะพื้นฐานเลยที่สุดเลยคือเผิงหลีจีอ้านชัยเลี้ยโจเข่าแปดคำนี้นะครับผมเป็นแปดพื้นฐานของไทเก๊กฮะ เราจะมาอธิบายความหมายและวิธีการใช้ของมันทีละอย่างกันนะฮะ เผิงคืออะไรเผิงคือการปิดสกัดปัดป้องฮะสมมติเขาปัดมาอย่างเงี้ยเผิงละ สมมติปัดมาเผิงละเผิงละ แต่เขารู้ซุบๆปุ๊บเนี่ยเผิงละ เนี่ยเผิงละเผิงละ เนี่ยเผิงนะครับนี่คือเผิงแต่ในกรณีเนี้ยคือถ้าหากว่าแรงเขาน้อยเราเผิงปุ๊บจบก็คือจบครับสมมติว่าอย่างเงี้ยสมมติว่าแรงเขาน้อยสมมติว่าปุ๊บแรงน้อยปุ๊บจบถ้าหากแรงเขาไม่มาต่อจบครับแต่ถ้าหากในกรณีที่แรงเขาไม่มาต่อ อย่างนี้เราใช้หลีละ แรงมาเนี่ยหลีละ เราตามแรงเขาเนื่องไหมตามแรงเขาหลุดกล้อง หลุดกล้องแล้ว มานี้มานี้ สมมติก็ดันมาปั๊บเผิงปั๊บเผิงปุ๊บนะฮะปุ๊บเผิงมานะฮะคราวนี้เผิงแล้วปุ๊บใช่ไหมเขาแรงเขายังไม่หมด เขาดันมาปุ๊บเนี่ยเขาดันมา ดันปุ๊บเนี่ย ด้านการดันแล้วเราตามเขาเนี่ยอย่างเงี้ยคือหลีตามแรงเขานะฮะ ตามแรงเขานะ ปั๊บปั๊บเนี่ย เนี่ย การตามแรงอย่างเงี้ยเรียกหลีละ การดันเขาดันมาแล้วเราตามปุ๊บเนี่ยเราเบี่ยงเบนให้มันไม่โดนตัวเรานั่นคือหลีละ นี่คือหลีเผิงหลีปุ๊บหลี ฉี ฉีคือการโจมตีจากด้านข้างเอาสองมือเนี่ยประสานแล้วโจมตีไปที่จุดเดียวกัน นี่คือจีนะฮะจากด้านข้างนะไม่ใช่แนวตรงสมมติมาปั๊บ นี่คือจีนะฮะไหลไปเนี่ยโจมตีด้วยจุดเดียวนะไม่ว่าจะเป็นตรงไหนก็ตามคนแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะตีตีเน้นแบบตรงคอตรงอะไรเงี้ยสมมติว่าเขาโดนกอดโดนอะไรเงี้ยสมมติ อ่ะโดนกอดโดนอะไรเงี้ยอาจจะกอดก่อน ปั๊บเนี่ย นะฮะเอาตัวเราไว้ด้านข้างฮะแล้วเนี้ย จุดเดียวกันป๊อกไปทีเดียวนะอืม อืม นะฮะ อ่ะสมมุตินะครับนะอ่าอย่างเงี้ย จีไปด้านข้างนะเอามือไปสานที่จุดเดียวกันนี่คือจีนะครับนะ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นจุดสำคัญเช่นคอตาอะไรอย่างเงี้ยนะให้เกิดความเสียหายนะครับนะอ้านก็คือการผลักไปธรรมดาครับผลัก ผลักไปตรงๆฮะผลักไม่ว่าจะเป็น ลงขึ้นอะไรไม่ไม่สำคัญแต่การผลักก็คืออ้านนะสมมติมาปุ๊บอ่ะ มาปุ๊บอ่ะปั๊บอย่างว่าจะเพิงหลีอะไรก็แล้วแต่ถ้ามาเจอจังหวะปั๊บปั๊บปั๊บ เจอจังหวะสมมติผลักได้สมมติผลักได้สมมติผลักปั๊บเนี่ยผลัก เจอจังหวะผลักได้ปั๊บเนี่ย เฮ้ย ฉันผลักได้ไหมวะผลักได้ผลักได้ เนี่ยมันคือการผลักธรรมดานะครับนะเพิงหลีจีอัน ชัยชัยมันก็คือหลีนั่นแหละฮะมันคือการตามแรงเหมือนกันแต่มันจะผสมกดลงไปด้วย <coughs> กดลงก็สมมติว่าปั๊บเนี่ย มันปกติเนี่ยพอหลีมาปุ๊บเนี่ยเราจะตามนี้ ไม่ละกดลง นะมันจะมีผสมแรงลงบางกรณีถ้าเขาอ่อนกว่าเราเขาก็จะลงตามเราแต่นี่เขาแข็งกว่าแต่เขาแข็งกว่าฮะมวยเรามวยอ่อนเขาแข็งเขาก็จะไม่ลงตามเราแต่เขาก็จะไป นี่คือผมผมผสมแรงลงไปแล้วนะฮะ ไหน เลี้ย เลี้ยคือแรงระยะสั้น นะฮะ ทำให้คู่ต่อสู้เสียศูนย์หรือว่าเสียจังหวะนะฮะนั่นคือเลี้ยนะครับ <coughs> เลี้ยมาปุ๊บเนี่ย เดี๋ยว <coughs> อ่ามาใหม่ เลี้ยนะฮะเลี้ยคือทำให้คู่ต่อสู้เสียศูนย์หรือเสียจังหวะนะฮะเลี้ยสมมติว่าไม่ว่าเราจะต่อสู้ปั๊บปั๊บอย่างใดๆก็แล้วแต่นะฮะ ถ้าเกิดเลี้ยมาก็คือ หรือว่าบางที ถ้ามันจะไม่เยอะมันจะเดียวนะฮะสมมติว่า ปุ๊บปั๊บใดๆก็แล้วแต่มา ถ้าเกิดคู่ต่อสู้เขาเกร็งหรืออะไรเงี้ย มาปึ๊ก เนี่ยอะไรเงี้ยทำให้คู่ต่อสู้เขาเสียสมดุลหรือถ้าหากว่ามันอยู่ในจังหวะที่พอเหมาะพอควรเลี้ยมันคือการ สมมติแรงอะแรงมาเนี่ยแรงมาเรื่อยๆนะอย่างเงี้ย ผมไม่ได้ออกแรงอะไรมากเลยนะ เพียงแต่ว่า เราไปโจมตีในจุดที่เขาเสียสมดุลเช่นปั๊บ นะฮะเดี๋ยวตรงนี้ได้ฮะ ปุ๊บเราก็ตึกเดียวฮะเขาก็จะไป นี่คือเลี้ย ตึกเดียว นะฮะ ไม่เยอะตัวโจก็คือศอก จะอยู่ที่ศอกและเขาก็คือไหล่มันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วในการต่อสู้มันต้องมี นะครับนะก็เท่านั้นเองนะครับผมสวัสดีครับ